นี่ก็คือบรรยากาศ ประเทศฮอลแลนด์ กระเป๋าสวยมากเลย ดูสิ ดู color แล้วเนี่ย สุดอีหยังจะเป็นจังสีนี่เผื่อได้ใส่เอาไปใส่ ใครจะกล้าใส่แล้วเนี่ย ใส่ไปไล่คุ้ย ใส่ไปหาเก็บเห็ด
Word, check it out. Just swing to the back.
สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้าพี่น้องมื้อนี้วันนี้จะพามาที่ประเทศฮอลแลนด์ มีคนถามว่าอยากจะให้มารีวิวร้าน เสื้อผงเสื้อผ้าพี่น้องจ๋าอันนี้บรรยากาศเขากำลังจะมีงานไฟอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในข้างหลังก็จะเป็นของเล่นรถม้าของเด็กนะ ไปดูว่าเราจะได้ซื้ออะไรวันนี้ ไปดูกันเลยจ้าบอกว่าให้มารีวิวเสื้อผ้าฤดูหนาวพี่น้องจ๋ามันนี้ก็ใส่เสื้อหน้าหนาวไปดูกันจ้ะเสียเวลาไป นี่คือบรรยากาศ เขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะทุกวันนี้ เขาฉีดเข็มที่3เข็มที่4แล้วนะทุกคน นี่พี่น้องจ๋าพามาเบิ่ง เราต้องยืนรอ ข้างในเขาก็จะมีอะไรนะ คนดื่มอะไรกันข้างในนะทุกคนเห็นไหม หรูหรามากแต่ว่าเราต้องยืนรอ No just looking ค่ะ บรรยากาศเดี๋ยวมันนี่สิพามาเบิ่งสีเสื้อผ้ามีของมีหยังเด้อ นี่จ้ะบรรยากาศข้างในเด้อ เลิศหรูอลังการมากเลย นะ ไป Where we go ไปไหนดี ก็ ติดหลอดไฟสวยๆ เมืองเพิ่นพี่น้องจ้ะ ก็มีคนดูดีนิดนึง มีร้านขายขนมด้วยนะ หน้าหนาวมาแล้วจะมีร้านขายขนมแบบเนี้ยพี่น้องจ๋าเห็นปะ
Word, check it out.
เรามากันวันธรรมดานะทุกคนนะพี่น้อง มากันวันธรรมดาข้างหน้าก็จะเป็น ร้านขายกางเกงตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายปีใหม่ เป็นร้านขายของที่แบบว่ามีตำหนินะทุกคนแต่ว่ามันก็ สวยงาม ก็ชอบมาซื้ออยู่นะ อากาศวันนี้อยู่ที่6 องศา เราก็จะมาเดินดูกัน เขินจังเลยเขินกล้อง นะพี่น้องบรรยากาศเห็นปะตึกมันจะเป็นแบบนี้เห็นปะ จ้ะ ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนดีไปร้านซาร่าใช่ไหม บรรยากาศตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟของเมือง แล้วก็จะมีลูกกลมๆตรงนี้ข้างหลังที่เราเดินมาจะมีหลอดไฟสวยๆพี่น้อง บรรยากาศตึก ดูนะทุกคนจะมีร้านขายขนมหวานอยู่ตรงนั้น Today have nothing นะ Today normal day
Normal day here.
ไม่มีคนเยอะทุกคนจ๋า Let's go look a showroom นะ พี่น้องบรรยากาศสวยๆจ้าอันนี้ก็เป็นที่โชว์รูมนะ มาดูฝั่งนี้ดีกว่าสวยๆเนี่ยเป็นโชว์รูมแบบนี้สวยๆมากเลยก็กำลังตกแต่ง ไฟคริสต์มาสนะ อ้าว มีลูกหมีด้วยทุกคน นี่น่ารักน่ารัก ลูกหมีเต้นไปเต้นมาทำไมเขา โอ้ยนี่ไงมีกำลังไต่ขึ้นไปขึ้นมาด้วย ทุกคนให้พามาดู ฉันจะได้ไปซื้อเสื้อผ้าฉันไหมเนี่ยวันนี้ ลูกหมีกำลังเต้นขึ้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็เสื้อผ้าฤดูหนาวของเด็กหน่อยตัวนี้ อันนี้ก็เป็นชุดฤดูหนาว กำลังไปหมด เขาทำแต่งเขาแต่งอันนั้นสวยเนาะ อันนี้แต่ง สวย พี่น้องนี่ ใครอยากจะมาดูอะไรของผู้หญิงนะไป let's go เลยไป พี่น้องไป ตามไปเลย เข้าไปแล้วนะนั่นนะชื่อร้านนะ ร้านเบลเลอร์เบลเลอร์ ตามไปสิ ชุดของผู้หญิงจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เสื้อผ้าผู้หญิง ไหนชุดของผู้หญิงทุกคน ใครดูบ้างว่าชุดกันหนาวของผู้หญิงมันเป็นยังไงสวยๆเลือกบ่ถืกแล้วเด้อมันหลายครับ เนี่ยชุดราตรี เห็นบ่ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าซื้อไปให้อีแม่ใส่อยู่บ้าน ไม่รู้ว่า you want to buy มีแต่ชุดงามๆพี่น้องตัวนี้จักบาทนี่ 46,000 รองเท้าด้วยอันนี้ชุดออกงานกลางคืน ชอบชุดที่มันแบบ ยุบๆจังซี่ยุบยับยุบจังซี่ชอบพี่น้องเห็นบ่ สวยชอบอะไรที่มันยิบยับแบบนี้เห็นไหม เอาตามคำขอนะ ชุดนี้มันคือเป็น อ๋อเหมือนในโฆษณาเลยอะ แล้วก็เป็นชุดของชุดขนเม้งอะทุกคนสวยๆเลยจ้ะ สวยๆพี่น้อง เบิ่งเด้อ อีนางงามก็ยืนถ่ายอีนางงามบ่รู้จะสิไปทางใด คนเยอะมากเลยทุกคน มีชุดสงชุดเสือด้วยนะรองเท้า ดูก่อน ชุดแบบนี้ก็สวยนะเนี่ย รองเท้า เปิดรองเท้าลายเสือพี่น้อง เห็นบ่เลิศเลย ชุดลายเสือ คนเยอะมากเลยในแถบผู้หญิงเนี่ย Go look over there ในงามบ่รู้เรื่อง อันพี่น้องอยากสิเบิ่งชุดอิหยังก็ ชุดที่เขาใส่เป็นของผู้หญิงน่ะ มันจะเป็นชุดแบบนี้นะสวยๆนะ คนชอบมาก 45 4 20 2,000 อันนี้สวยมากเลยอ่ะวิม อันนี้สวยมากเลย มันก็เป็นหลายสีมันเหลื่อมเงียบๆเงียบๆผ้าพันคอ 1,200มีหมวกนำ หมวก15 บาท ชุดแดงๆพี่น้องจ๋าใครอยากจะดู อะไรนะ ของผู้หญิงนะเสื้อก็จะมีแขนแบบนี้สวยๆมีชุดสวยๆเยอะ รองเท้าก็ยังสวยเลยอ่ะดูดิ ใครอยากดูใครอยากดูสีแดง สีแดงก็สวย สวยบ่สวยเนาะ เหมือนจะไปเล่นลิเกเลยเนี่ยวิมอันนี้สวยไหม <laughs> ไปดูชุดกันหนาวดีกว่าไป มันจะรองเท้าพี่น้องรองเท้ามีกระเป๋า เป๋าสีทอง446 1,600นี่เสื้อโอเวอร์โค้ทจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยนี่ลายนี้ก็สวย อันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวหรอกมั้งเนี่ย งามดีคนก็หลายแต่ขนาดวันบ่หยุดได้นี่ ถ้าวันหยุดคนจะเยอะขนาดไหน นี่มาดูผ้าพันคอนะผ้าพันคอหน้าใบไม้ร่วงก็จะเป็นสีเหมือนใบไม้นะ 2 4ประมาณ1,100ผ้าพันคออันละ1,000เลยเหรอ อันนี้ของผู้หญิงนะจ๊ะทุกคน ชุดสวยเนี่ยชุดสวยเสื้อแบบนี้นางงามชอบสีเนี้ยสีนี้นางงามชอบ มันเสื้อหนงเสื้อหนัง ของซาลาด้วยพี่น้อง6 4 24 2,000 กว่าบาท อันนี้ก็ชุดแบบใส่อยู่บ้านเนาะ อันนี้ชุดแบบนี้ใส่แล้วอุ่นนะ สีนี้ก็สวยอ่ะชอบสีนี้ แล้วก็ชอบที่มีคอแบบนี้ทุกคนเห็นไหม ชอบที่มีคอ เว้ยแต่ว่าเขาเป็นแค่ปกบ่านะ คนเดินฉวัดเฉวียนหน่อยนะ ตรงนั้นเป็นแคชเชียร์นะทุกคนนะ เนี่ยมาดูอ๋อเสื้อมีของเหมือนของข่อยเลยของแม่ยิ่งอุ้ย99 99ก็คือ 1,000 99 3,000นี่ข่อยมักเสื้อจังซี่ฤดูหนาวต้องแบบนี้เลย สวยไหมสวยเนาะมันละเมียดละไมดีเนาะนี่พี่น้องมีแต่เสื้อสวยๆนี่คืออันนี้เป็นรองเท้าของผู้หญิงก็มีนะมีสีชมพูเราลงไปข้างล่างดูของผู้ชายดีกว่าดูกันให้แบบให้หายแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะมันมีสวยๆเยอะเลยน่ะเสื้อแบบนี้ก็สวยกระเป๋าแบบนี้ก็สวย3 4 12 1,200ใส่หน้าร้อนตัวนี้ This one pink, you like pink เหรอวิมให้นางงามใส่เบิ่งสวยบ่สวยเนาะ It's very good quality อ่ะ
It's very soft.
อ่อนนุ่มมากเลยใส่กับชุดนี้เนาะทุกคนนะงามไป go down there ไปเนี่ยเขาจะมีอันนี้ what they call this the cover เหรอมันมีผ้าพันคอน่ะมันเป็นผ้าพันคอแล้วก็ this one show this one สิสวยไหม this pillow อ่ะ take the pillow out สิเนี่ยอู้สวยมากเลยทุกคนงามบ่พี่น้องซื้อไปอีแม่ใส่เนาะอยู่บ้านพี่น้องจ๋าสวยๆเลยตัวเท่าไหร่ how much 4 4 16 1,600เกือบ 2,000เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่อันนี้รองเท้าเสื้อเยอะสวยๆเต็มไปหมดเลยนี่ก็สวยไปเดี๋ยวเราจะลงไปที่ของผู้ชายนะทุกคนนะพี่น้องตอนนี้กำลังลงบันไดไปที่ชั้นเป็นของผู้ชายไม่รู้ว่าข่อยสิได้อีหยังแต่ว่ามันก็จะมีของเดี๋ยวดูข้างหน้านะนี่จ้ะโอ้ this look this ชุดอีหยังที่เป็นจังซี่นี่ข่อยได้สิเอาไปใส่ใครจะกล้าใส่แล้วเนี่ยเปรี้ยวๆกระเป๋าสวยมากเลยดูสิดู color แล้วเนี่ย สวยเนาะ กระเป๋าสวยรองเท้าก็สวย อันนี้เขาลดราคาเหรอ อันนี้ชุดราตรี ใส่ไปไล่คุ้ย <laughs> ใส่ไปหาเก็บเห็ด เนี่ยพี่น้องสวยๆเลยจ้ะ ชุดออกงานเนาะ งานเจออะไรผ้าพันคอเหรอ How much?
26.
2 4เป็น8เป็น1,100เอออันนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหม This color so nice เนี่ย เห็นบ่ สวยๆนี่แบบนี้ก็สวยเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ยมันนุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มเนาะ นี่วิม วิมลุก come here อันนี้สวยๆพี่น้องโชว์สิโอเค
Nice color.
4 4 16 1,600สีสวย นี่
40.
46อันนี้ก็สวย สวยทุกสีเลย สวยนะ แล้วมาดูตรงนี้ นี่งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม คนมิง ใส่แล้วนุ่ม เบิ่งบ่ไหวดอกอันนี้ก็นุ่มๆนี่ อู้สีชมพูพิงค์มากเลยอ่ะ 3 4 12 1,200ชุดสีเขียวก็มี สำหรับคนที่แบบว่า ลายเสือนะ มีแบบคริสต์มาสก็มีนะ นี่แบบคริสต์มาสไผสิมาใส่เนาะแบบสีนะ อ๋ออันนี้คงจะเป็นคริสต์มาสแน่ๆเลย อุ้ยนี่ก็สวยเนี่ยเห็นไหม ไปเดี๋ยวไปดูของผู้ชายดีกว่า
Yeah. One of them flip mode joints.
ดูซิว่าเรา จะได้เจออะไร
Busta Rhymes, yo. Word mother, yo. Check it out, yo.
ของผู้ชายนี่ไม่ได้ แพง
Just swing to the left, swing to the right. Yeah.